มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่รู้จะขำหรือว่าจะเห็นใจ
อืม
หรืออย่างไรแต่คนที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยเขาหัวเราะไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าหัวเราะในความไม่รู้หรือความถูกหลอกของตัวเองเนี่ยแหละฮะไปซื้อที่นอนมาครับบอกว่าจะเป็นที่นอนยางพาราบอกโอ้โหมันหนักเหลือเกินนะฮะพอแกะออกมาดูเท่านั้นแหละครับรู้เลยครับถึงบางอ้อว่าหนักเพราะอะไรครับ
โอ้ดูดิแบบ ที่นอนแบบนี้ก็มีด้วยหลอกว่าเป็นที่นอนสปริง ยกหนักหนักอะไรรู้ไหมนี่หนักหิน ดูนี่ โอ้โหแน่นอนจริงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไป เดี๋ยวเอาหินเอาหินไว้ก่อกำแพงก่อน
เนี่ยครับมันหนักครับไม่ใช่หนักเพราะว่าวัสดุเพราะวัสดุที่เห็นมันคือโฟมอัดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันหนักเพราะว่าเขาเจาะช่องเอาไว้โฟมอัดเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่ก็เลยต้องเอาอิฐมอญฮะ ถ้าหกก้อนเอาไปถ่วงไว้เพื่อให้มันหนัก
อืม ค่ะ
เออแบบนี้ก็มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะบอกว่าเป็นที่นอนสปริงเป็นที่นอนยางพารานึกว่าโอ้โหได้คุณภาพเพราะว่ามี
อืม
อืม
น้ำหนักนะครับ
ไม่เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเทคนิคการผลิตหรือเปล่ารูปแบบใหม่
ไม่เขาบอกว่า
เหรอ
คือถ้าเป็นที่นอนยางพารามันจะมีน้ำหนักไง
ครับ
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ตอนเขาขายเนี่ยเขาคงบอกว่าเป็นยางพารา
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้ว ยางพาราแดงๆก้อนแข็งเชียว
เอออิฐมอญชัดๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวคนโพสต์ก็บอกว่าอิฐแดงหมื่นห้าครับที่นอนแห่งนี้ที่นอนหลังนี้หมื่นห้าเขาบอกว่าเป็นไปได้น่าจะซื้อที่นอนนี้มาราคา
โอ้โห ราคาสูงทีเดียว อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่าในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าคนขายบอกเป็นที่นอนสปริงผสมยางพารา
อืม
แต่นอนแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันหนักผิดปกติ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยลอกกันดูโอ้โหถึงบางอ้อจริงๆนะลอกมามันคือโฟมอัดทั้งก้อนเนี่ยฮะเอามาผลิตเป็นที่นอนแล้วน้ำหนักมันคงไม่ได้ครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องไปยัดอิฐข้างในหลอกเรื่องของน้ำหนักนะครับแต่ก็
อืม
อืม
เนี่ยมันแฉออกมาแบบนี้แล้วดูนะฮะเขาลอกอย่างเงี้ยนี่ฮะเอากาวแปะเลย
คือสภาพถ้าเกิดพี่บอกไปเล่าเนี่ยไม่รู้นะว่ามันคือเตียงพี่เอกคือมันเหมือนแผ่นโฟมหรืออะไรสักอย่างเออนึกว่าผนังหลุดอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะก็ต้องมาเตือนภัยกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
นะครับ นึก นึกว่าผนัง นะ
แล้วก็ ยังไงอะทำอะไรไม่ได้แล้วมั้งมันใช้ไปแล้วหรือยังไง
อ๋อต้องเอาผิดกับร้านนะครับ
ต้องเอาผิดใช่ไหม
อ่าถูกต้องครับ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเขาเรียกว่าหลอกขายสินค้านี่สคบเอาผิดได้
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
อืม
นะครับ
โอเค
ก็หลอกลวงนะตอนแรกบอกยางพาราเปิดมาเอาเป็นโฟม
เออ
ใช่ถูกต้อง
อิฐมอญอีกต่างหากนะคะ